เมื่อไหร่ที่ความรู้สึกของเราลบ รู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่กังวลเครียดโกรธแสดงว่าไม่ใช่ละ คนคนนี้ไม่ควรไปต่อละแค่คิดอะจินตนาการนะลูกนะไม่ต้องรอให้เขามาอยู่ตรงหน้าเราหรอกแค่เราคิดถึงชื่อเขาแม่งมวนท้องแล้วนะคุณเห็นคลื่นไหม คุณเห็นสัญญาณไหม สัญญาณของเรามันชัดมากว่าคนนี้ไม่ควรจะไปต่อ คนนี้ไม่ควรจะต้องมานั่งอาลัยอาวรณ์ด้วยร่างกายของเราจะพูดกับเราได้ก็ต่อเมื่อเรารับรู้ความรู้สึกของเขาร่างกายเขาพูดกับเราด้วยความรู้สึกของเรา ความรู้สึกที่มันเครียดความรู้สึกที่ไม่ไหวแล้วความรู้สึกแบบบีบหัวใจจะจะขาดความรู้สึกที่แบบเป็นคนน่าสงสารความรู้สึกที่ทำไม ฉันต้องโดนทำร้ายแบบนี้ความรู้สึกที่ไม่ได้ถูกรักความรู้สึกหมางเมินความรู้สึกไม่โอเคความรู้สึกลบต่างๆเขากำลังสื่อสารกับเราตลอดเขากำลังบอกกับเราตลอดฟังฉันหน่อย ฉันไม่ไหวแล้วเธออาจจะบอกว่าเธอแม่งแบบบีบหัวใจเธอแม่ง รู้สึกไม่ดีแต่สำหรับตัวฉันฉันก็เหมือนกันกับเธอฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันกับเธอเหมือนกัน หยุดได้แล้วกระเพาะอาหารไม่ไหวแล้วหัวใจไม่ไหวแล้ว สมองไม่ไหวแล้วคุณทำร้ายเขาได้ยังไงอ่ะ เขาอยู่กับคุณตั้งแต่เกิดอ่ะ ร่างกายของคุณพาคุณไปเจอเขาร่างกายไม่เคยบ่นสักคำร่างกายไม่เคยเรียกร้องอะไรจากคุณเลยคุณทำร้ายเขาได้ยังไงคุณกลับไปขอโทษเขาเดี๋ยวนี้นี่คือการรักตัวเองลูกนี่คือการรักตัวเองแบบจริงๆลูกต่อให้หนูพยายามทุกอย่าง เราได้คนนั้นกลับคืนมาหรือหนูกลับไปในความสัมพันธ์เดิมที่หนูเคยเจอตอนแรก หนูอาจจะรู้สึกหลอกตัวเองแต่สักพักหัวใจมันจำได้ ความรู้สึกมันจำได้ว่ามันเคยโดนทอดทิ้งแบบนี้ร่างกายมันจำลูกบางคนก็ทำร้ายร่างกายซ้ำๆจนกระทั่งอาจจะเป็นโรคต่างๆหลายคนเป็นเยอะมากใช่ไหมที่เป็นซึมเศร้า เพราะเขาไม่รู้จักร่างกายตัวเองลูกร่างกายของเขานี่แหละ เป็นเพื่อนแท้ที่สุดเป็นคนที่รักเธอที่สุดอย่าทำร้ายเขาเลยลูก หนูเห็นหรือยังว่าความรู้สึกเนี่ย อารมณ์เนี่ยเขาไม่เคยหลอกตัวหนูเลยเขาส่งสัญญาณให้หนูตลอดเวลา เขาส่งคลื่นพลังงานให้หนูตลอดเวลาลูกดังนั้น กลับไปฟังความรู้สึกของเขาเมื่อไหร่ที่ความรู้สึกของเรา ลบ รู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่กังวลเครียดโกรธแสดงว่าไม่ใช่ละ คนคนนี้ไม่ควรไปต่อละแค่คิดอะจินตนาการนะลูกนะไม่ต้องรอให้เขามาอยู่ตรงหน้าเราหรอกแค่เราคิดถึงชื่อเขาแม่งมวนท้องแล้วนะคุณเห็นคลื่นไหม คุณเห็นสัญญาณไหม สัญญาณของเรามันชัดมากว่าคนนี้ไม่ควรจะไปต่อ คนนี้ไม่ควรจะต้องมานั่งอาลัยอาวรณ์ด้วย ใช่ คุณรักเขามากใช่คุณเคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันมากแต่อย่าลืมว่าร่างกายเขาก็ต้องการความรัก ร่างกายเขาก็ต้องการการเยียวยา เช่นกัน ชอบกันไหมคะกับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ Lady May ด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะเพราะรักจึงรับใช้กับ Lady May Love Master ครูสอนรักแท้และสอนออนไลน์เบอร์หนึ่งค่ะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ บาย